เหตุการณ์ความคืบหน้ากรณีสายการบิน
คลิปสายการบินสิงคโปร์ตกหลุมอากาศค่ะ
สิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศแล้วก็ไปไม่ถึงสิงคโปร์นะครับต้องขอลงจอดฉุกเฉินที่บ้านเราเหตุการณ์เนี่ยเกิดเวลาบ่าย 3:40 หมายถึงว่าเวลาที่ตกหลุมอากาศนะครับบ่าย 3:40 เครื่องบินสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ SQ321 จากสหราชอาณาจักรจากลอนดอนจะไปที่สิงคโปร์นะครับก็ปรากฏว่าได้ส่งรหัสขอความช่วยเหลือผ่านช่องสัญญาณประจำอากาศยานเพื่อขอลงจอดฉุกเฉินยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับนี่ครับเขาส่งสัญญาณนะครับขอลงจอดฉุกเฉิน ของสายการบินนี้นะฮะ เพราะว่าตกหลุมอากาศ นะฮะตกหลุมอากาศแล้วนี่ก็เป็น เพจแรกที่รายงานเรื่องนี้ก็คือเพจบันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินนะครับ บันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบิน สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับขณะที่ ผู้ใช้ Facebook เพจ บันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินรายงานตอนต้น ว่ามีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ30คนเสียชีวิต1คนหน้าเพจอย่างเป็นทางการของสิงคโปร์แอร์ไลน์ยังยืนยันแค่คนเดียวนะครับเป็นชาวต่างชาติเป็นคนอังกฤษนะครับ นี่พอส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมายังภาคพื้นดินที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับทางท่าอากาศยานก็ประสานขอกำลังจากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนำรถนะครับจากหลายหน่วยงาน อย่างเช่นรถหน่วยกู้ชีพรถพยาบาลของโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ20คันไป standby ที่สถานีดับเพลิงสุวรรณภูมิครับเพื่อดำเนินการลำเลียงผู้บาดเจ็บทันทีที่ลงมาถึงนะครับ นี่นะฮะ นี่ สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยเขาส่งรหัสขอความช่วยเหลือมารหัสนั้นแปลความได้ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินกับอากาศยานนะฮะแล้วแต่รหัสนะฮะเขาส่งรหัสมา 7,700 นะฮะ ถ้า 7,500 จะเป็นอากาศยานถูกจี้หรือว่า hijack ถ้า 7,600 อากาศยานขาดการติดต่อกับหอนะฮะ นี่ แล้วพอ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ล่าสุด บอกว่าเครื่องบินลำนี้นะครับเครื่องบินลำนี้เที่ยวบิน SQ 321 บินที่ความสูง 37,000 ฟุตตามปกติแต่หลังจากเวลาบ่าย 3 โมงนะครับไม่กี่นาที อยู่ๆเครื่องบินดิ่งวูบมาอยู่ที่ความสูง 31,000 ฟุตคือลดระดับลงมา 6,000 ฟุต 6,000 ฟุตนี่ 1,829 เมตรท่านผู้ชมฮะ ในเวลา 4 นาทีนะฮะเกือบ 2 กิโล และนี่เป็นคลิปในเครื่องบินครับหลังจากที่ตกหลุมอากาศแล้ว หลังจากตกหลุมอากาศแล้วนะฮะข้าวของกระจัดกระจาย แล้วก็ผู้โดยสารหลายคนได้รับบาดเจ็บนะฮะ ผู้โดยสารที่ตอนต้นบอกว่าได้รับบาดเจ็บ30คนเนี่ยใน30คนนี้ คาด belt นะฮะ คาดเข็มขัดนิรภัยนะท่านผู้ชมฮะ
อืม
ขนาดคาดเข็มขัดนิรภัยยังได้รับบาดเจ็บก็ได้รับบาดเจ็บจากอาจจะเป็นกระเป๋าหรืออะไรที่ตกลงมากระแทกใส่
ครับ
นะ
โอ้นี่ข้าวของกระจัดกระจาย
แล้วก็จะเห็นท่านผู้ชมจะเห็นรูปเห็นไหม เห็นผ้าเนี่ยห่มขาของคนคนหนึ่งไว้
อืมอืม
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นผู้บาดเจ็บหรือว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิต
อืมอืม
เห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่เป็นผู้โดยสาร หลังจากเกิดเหตุแล้ว และเดี๋ยวจะเห็นลูกเรือท่านหนึ่งนะ คุณผู้หญิงคนนี้นะฮะ
คนขวาเนี่ยนะที่เห็นแขนเนี่ยบาดเจ็บ
ใช่ นี่ฮะ
นี่
เราต้องปิดบังใบหน้าไว้เพราะว่าเลือดไหล
ใช่
ถูกกระแทกนะฮะ
ใช่
ถูกกระแทก
คือ นี่ฮะ
แล้วก็ เครื่องบินเนี่ยลดระดับลงไป นะครับเกือบจะ 2,000 เมตรในเวลา4 นาทีเกือบ2 กิโลฮะท่านผู้ชมฮะวูบลงมาเนี่ยในแนวดิ่งเกือบ2 กิโลนะครับจากนั้นเครื่องบินทรงตัวที่ความสูง 31,000 ฟุตประมาณ10 นาทีก่อนลดเพดานบินลงอย่างรวดเร็วและลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ มีคำบอกเล่าจากผู้โดยสารท่านหนึ่งคุณดาฟานอัสเมียนักศึกษาอายุ 28 ปีนะครับ ให้สัมภาษณ์กับทางรอยเตอร์ว่าอยู่ๆเครื่องบินก็เริ่มเอียงและสั่นแรงมากจนเขาเริ่มเตรียมพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นทันใดนั้นเครื่องบินก็ดิ่งวูบ จนคนที่ไม่ได้คาดเข็มขัดกระดอนขึ้นไปบางคนศีรษะโขกกับช่องเก็บกระเป๋าเหนือศีรษะอย่างชัดเจนนะเขาบอกว่า โขกตรงช่องเก็บกระเป๋าเหนือศีรษะจนมีรอยบุบบางคนโขกตรงที่เป็นหลอดไฟกับช่องเก็บแมสนะฮะ สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์อัปเดตครั้งที่1ผ่านเพจ Facebook เมื่อเวลา 1 ทุ่ม ยังยืนยันว่ามีคนเสียชีวิตคนหนึ่งบาดเจ็บ30รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว18คนอีก12คนยังรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผู้โดยสารและลูกเรือที่เหลืออยู่ระหว่างการตรวจดูอาการที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ สิงคโปร์แอร์ไลน์นี้ได้ชื่อว่าเป็นสายการบินชั้นนำของโลกแทบไม่เคยมีอุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยนะครับในช่วงหลายปีมานี้อุบัติเหตุใหญ่หลังสุดที่เกิดขึ้นก็ต้องย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไป20กว่าปีก่อนท่านผู้ชมฮะ21 ปีก่อนเมื่อ31 ตุลาคม 2543 เที่ยวบินจากสิงคโปร์ไปลอสแองเจลิสผ่านกรุงไทเปประสบเหตุชนกับอุปกรณ์ก่อสร้างที่สนามบินเถาหยวนของไต้หวันขณะกำลังพยายาม take off ผิดรันเวย์เป็นเหตุให้มีคนตายตอนนั้น83คนบาดเจ็บ179คนนะครับ นี่ฮะ โอ้นี่เกิดขึ้นล่าสุดนะฮะ
หลายคนนะศีรษะนั้นไปกระแทกกับช่องที่วางกระเป๋าที่อยู่ด้านบนศีรษะ
ใช่
เพราะว่าการลดระดับลงมาท่านผู้ชมคิดดูกันลงมา เกือบ2กิโลภายใน4นาทีเนี่ยมันวูบเร็วขนาดไหน
อืม
นี่นะฮะแล้วก็ส่วนมากแล้วพอเครื่องบิน ขึ้นบินไปแล้วเนี่ยเราก็จะปลดเข็มขัดออก ไม่ค่อยมีใครคาดเข็มขัดแล้วจะพาดเข็มขัดก็ตอน take off ตอน landing เท่านั้น นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพออยู่บนเครื่องบินตามปกติหลายคนก็จะเอาเข็มขัดออก
เออ
พอตกหลุมอากาศฟุบ โอ้โหศีรษะมันก็เลยไปกระแทกอย่างแรง นี่นะฮะช่องเก็บกระเป๋าเนี่ยเขารายงานมานะครับว่าบางช่องนั้นบุบเลยบุบเป็นรอยหัวเลย
เครื่องบินลำนี้นะครับ เครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด211คน
ครับ
ลูกเรือ18คนบนเครื่องบิน นะ211ลูกเรือ18นะฮะ แล้วก็ ทางสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ นี่นะฮะลงจอดฉุกเฉิน
ใช่
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตกหลุมอากาศเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
ตอนแรกข่าวที่ออกมาตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะลงจอดฉุกเฉินสงสัยแสดงมีคน เจ็บป่วยแน่เลย
อืม
แต่เอ๊ะ ทำไมเจ็บป่วยที่30คน
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่เจ็บป่วยแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อ ตกหลุมอากาศ บาดเจ็บ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยทำให้ต้องเตือนนะฮะ คนที่ในระยะหลังหลายคนเวลาเดินทางก็ใช้บริการบนเครื่องบินจะมาโดยสารเครื่องบินแทนที่จะไปทางรถไฟไปทางรถนะฮะ
ใช่
ก็ไปทางเครื่องบินแล้วตกหลุมอากาศเนี่ยเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะเป็นการบินภายในประเทศท่านผู้ชมฮะ
อืม
ตกหลุมอากาศได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะส่วนบินระหว่างประเทศเนี่ยมีโอกาสเกิดได้มากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าบินหลายชั่วโมงกว่าใช่ไหมบินในประเทศอย่างมากก็ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษ
ครับ อืมอืม
นะฮะแต่บินระหว่างประเทศเนี่ยสิฮะ และในเวลาเดียวกันก็มีรายงานข่าวนะครับว่าวันนี้สภาพภูมิอากาศในแถบเนี่ย จะมีสายการบินหนึ่งจำไม่ได้แล้วจะไปลงที่ฮ่องกงก็ต้องบินวน
อืม
นะบินวน นี่ ก็อันนี้ เป็นบทเรียนว่าเวลาเราเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบินเนี่ยเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไว้อยู่เสมอ นะ
อืม
โดยเฉพาะคนที่จะไม่คาดคือใครรู้ไหมฮะพวกที่นั่ง business class
อ่า
พวกที่แบบนอนได้อะ
ไม่ขาด
ไม่คาด พวกที่ปรับนอนได้ใช่ไหมจะเหมือนกับอยู่ในห้องส่วนตัวอะไรไงใช่ไหม
อืมอืม
จะไม่ค่อยคาดแต่ผมนี่คาดตลอด
ขาดตลอดเลย
ผมคาดตลอด
เหรอ
นอนผมยังคาดเลย
โอ้โห
คาดไว้ตลอดเลยนะฮะเพราะผมเลยฮะผมขี้กลัวไงทีละ ผมขี้กลัว ขี้กลัวที่สุด โอ้โหเห็นไหม แล้วคิดอยู่เสมอแต่ว่าเวลาที่จะผ่านช่วงที่อากาศแปรปรวนเนี่ยกัปตันจะเตือน
เขาจะเตือน
เขาจะเตือนแล้วเขาจะบอกเลยว่าให้คาดเข็มขัดนิรภัยและสังเกตดูบรรดาลูกเรือเนี่ยแอร์โฮสเตสก็จะหยุดให้บริการจะไปอยู่ประจำที่
ใช่
แล้วก็จะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยนั่งอยู่กับที่และคาดเข็มขัดนิรภัยอย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำ
อืม
อย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำนะฮะ
อืมอืมอืม
นี่ฮะจนกระทั่ง จบ ผ่านพ้นช่วงนั้นไปได้นะฮะแต่เรื่องกรณีนี้น่าจะเกิดขึ้นตอนที่ ไม่ทันได้เตือนเลย ใช่ไหม
กระทันหันเหรอ
อยู่ๆแบบฟุบเลยถ้าฟังจากผู้โดยสารเขาเล่านะ
อืม อืม
อยู่ๆก็เอียงแล้วก็สั่นแล้วก็ฟูบเลยนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมฮะเห็นไหม4 นาทีเกือบ2 กิโลอะ
ตอนตกหลุมอากาศเนี่ยนะโอ้โห
ตอนตกหลุมอากาศฮะ น่ากลัวจริงๆหลอนเลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาปรากฏว่ามีฝนตกหนัก ในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับทางผมดูจากทาง X ของจสร้อย
ครับเป็นไงบ้างฮะ
ที่โพสต์เอาไว้ก็สรุปได้ความว่า แถวพวกแจ้งวัฒนะนนทบุรีนั้นตกค่อนข้างมากนะฮะ
อืม
แจ้งวัฒนะตอน สองทุ่มสิบ นาที ปากซอยแจ้งวัฒนะ38ถึงทางด่วนยังมีน้ำท่วมขัง เลนซ้าย1ช่องทางสูงประมาณ15เซนนะฮะแยกบางนาก็ท่วมนะฮะ ประมาณทุ่มครึ่งแยกบางนาน้ำก็ท่วม ทางลงด่วนสุขุมวิท62ก็มีฝนตกแล้วก็น้ำท่วม นี่นะฮะหลายจุดนะฮะ ที่ฝนตกมาแล้วก็น้ำท่วมดีนิดเดียวตรงที่ว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานเพราะว่าเป็นวันหยุด ทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องการเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทยนะฮะประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูร้อนและเริ่ม
ใช่
ต้นเข้าสู่ฤดูฝนแล้ววันที่ 20 พฤษภาคมก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
ใช่
เนื่องจากบริเวณประเทศไทยตอนบนสภาพอากาศมีฝนตกชุกหนาแน่น ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า60%และต่อเนื่อง3วันขึ้นไป
อืม
นี่นะฮะเห็นไหมฮะ
อืม
เนื่องจากประเทศไทยตอนบนสภาพอากาศมีฝนตกชุกหนาแน่นครอบคลุมพื้นที่มากกว่า60%และต่อเนื่อง3วันขึ้นไป นี่นะฮะฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนนะครับไทยตอนบนฤดูฝนเริ่มแล้วแล้วก็จะไปสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม หลายเดือนเลยนะฮะส่วนภาคใต้โอ้โห ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกชุกไปจนถึงเมื่อไหร่ฮะกลางเดือนมกราคม
เออ
ยาวเลยฮะภาคใต้นี่ยาวเลย
อืม
ก็ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ นี่นะฮะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะฮะหมดแล้วฤดูร้อนของเรา
ภาคใต้ปกติก็ฝนตกหลายจังหวัดอยู่แล้ว
ยาวๆเลย
ฝนตกหลายจังหวัดอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดประเทศไทยเข้าสู่หน้าฝนภาคใต้ก็ ฝนชุกมากขึ้นนะฮะ นี่เป็นสภาพ ที่ไหนกับที่ไหนเลยเนี่ย
อันนี้แจ้งวัฒนะ
อ๋อนี่
นะน้ำท่วมขัง
นี่ก็ค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชมฮะพรุ่งนี้วันหยุด
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันวิสาขบูชานะครับ วันนี้ค่อยๆไปนะครับถ้าตรงไหนฝนตกแล้วจะกลับช้าลงก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่ ก็ติดตามข่าวคราวกันได้นะครับท่านผู้ชมฮะความคืบหน้ากรณี
ครับ